สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ กลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card โดยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาคนนั้นน่ะยังรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญสำหรับเขาหรือเปล่านะคะ อาจจะด้วยท่าทีของเขาการแสดงออกของเขาบางอย่างนะคะ มันอาจจะทำให้เหมือนทุกคนที่เข้ามาเล่นในคลิปนี้รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ก็ได้เนาะว่า เขายังคิดกับเราเหมือนเดิมไหมรู้สึกกับเราเหมือนเดิมไหมนะคะ ว่าเขายังแบบเห็นความสำคัญของเราหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ 2 3 ใบสุดท้ายใบที่ 4 นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะใช้สมาธิในการเลือกได้แล้ว สามารถกด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้เรากับเขายังสำคัญต่อกันไหม นะคะ เขาเห็นว่าเราเป็นคนสำคัญมีอิทธิพลต่อใจเขาหรือเปล่านะคะ ขอดูสถานการณ์ภาพรวมก่อนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มีรู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีความเก้ๆกังๆในเรื่องของความสัมพันธ์ เหมือนจะทำอะไรจะพูดอะไรมันก็แลดูเหมือนจะอึดอัดไปซะทุกอย่างอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เหมือนกับบางทีรู้สึกว่าอยากจะคุยเล่นก็ไม่กล้าแต่ว่าจะให้หายไปจากความสัมพันธ์นี้เลยก็ไม่กล้าอะไรประมาณนี้ เหมือนมันมีกรอบมันมีกฎเกณฑ์กติกาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับ อึดอัดอะแล้วความสัมพันธ์ก็เดินหน้าไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งนะคะ มีมองว่าอีกคนอึดอัดส่วนอีกคนอะอยู่ในภาวะที่ เหมือนถ้าจะไปก็จะไปให้สุดไปให้สุดในที่นี้คือเต็มที่ให้สุดในความสัมพันธ์กับถ้าคิดว่ามันไปไม่ได้แล้วอ่ะก็จบกันไปเลยดีกว่าอย่าอยู่กับอะไรที่ดูเหมือนแบบครึ่งๆกลางๆอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แล้วก็เลยอาจจะทำให้ทิศทางความสัมพันธ์อ่ะถูกเนี่ยคนคนนี้มีการควบคุม control นะคะเหมือนมีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงจะไปในทิศทางไหนอะไรแบบนี้ได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วนะคะความรู้สึกนะคะของเราเขาเป็นอย่างไร มีคิดว่าตัวเราเองนะคะอยากที่จะ โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ความสำเร็จที่มากขึ้นนะคะ แล้วมันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อย take action น่ะในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะทั้งที่จริงๆอ่ะมินคิดว่าเราเองก็ เหมือนกับมีความเป็นห่วงอะไรบางอย่างในตัวเขาอะไรประมาณนี้อยากคุยอยากทักแต่ก็มีความกล้าๆกลัวๆอะไรแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร มีรู้สึกว่าตัวเขาว่าพยายามแล้วนะคะในการที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นพยายามจะเป็นพลังบวก พยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเพื่อเราเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่อยู่ข้างๆเราอ่ะเขาก็อยากจะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตเราที่ทำให้เราอ่ะมีความก้าวหน้าในชีวิตได้อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะมีรู้สึกว่าคนที่ดูมีความอึดอัดมีความลำบากใจจะทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่นะคะมันจะเป็นตัวเราทั้งที่ตัวเราเองอ่ะมีศักยภาพนะในการที่จะเลือกแต่ว่ามันเหมือนเราอาจจะแคร์เขาเราอาจจะกังวลเรื่องเขาเยอะมันเลยทำให้เราไม่กล้าทำอะไรเลยในขณะที่ตัวเขาอะค่ะบางทีอะมันอาจจะมีอารมณ์แบบว่าบทจะดีก็ดีมากน่ารักมากพอบทจะไม่เอาก็ไม่เอาเลยไม่ยอมเลยหรืออะไรประมาณนี้ได้มันจะมีความสุดโต่งในความสัมพันธ์ในอารมณ์ความรู้สึกในท่าทางของเขาที่แสดงออกมานะคะบางทีมันเลยอาจจะทำให้เราก็เลยไม่แน่ใจว่าการที่จะหาตรงกลางในความสัมพันธ์ตรงนี้ มันจะต้องทำยังไงนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่ไหม เรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่ไหมนะคะ mink มองว่าจริงๆอ่ะเราก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่นะคะอาจจะด้วยเขารู้สึกว่าเราก็เป็นคนนึงที่แบบดีมากๆอ่ะดีในที่นี้คือแบบว่าไม่ใช่แค่เขาที่คิดว่าเราดีนะแต่เขาอาจจะมองว่าหลายๆคนก็มองว่าเราอ่ะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะแบบนั้นก็ได้ตัวเขาอะยังอยากที่จะประคับประคองรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณไว้ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ข้างๆนะคะเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้แบบมีความกระตือรือร้นมากนักอะในเรื่องของความรักเพราะมันมีแต่ไพ่ธาตุดินหมดเลยทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีความคิดช้าไตร่ตรองช้าอะไรประมาณนี้ได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วเขาคิดอย่างไรอีกนะคะ มีรู้สึกว่าจริงๆตัวเขาเองนะคะอยากที่จะให้ความสนใจกับเรามากกว่านี้อยากที่จะกลับมาดูแลใส่ใจแล้วก็ support นะคะแต่ไม่รู้ด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขารู้สึกว่า หรือเขาควรที่จะรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์ตรงนี้ดีนะคะ มันอาจจะกลายเป็นคำว่า พอแบบมันมีระยะต่างฝ่ายต่างมีระยะซึ่งกันและกันน่ะ มันอาจจะทำให้สบายใจกว่าแต่มีรู้สึกว่าพอมันห่างกันจริงๆค่ะมันเกิดในเรื่องของความเสียใจหรืออะไรประมาณนี้ และอาจจะทำให้ตัวเขาอะค่ะเหมือนรู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเรา ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ยังไงเขาก็ยังรักแล้วก็ยังรู้สึกดีกับเราอะไรประมาณนี้หรือในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอะเป็นฝ่ายที่จะถอยออกจากเขาจริงๆมีคิดว่าตัวเขาจะอยู่ในจุดที่รับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมินก็เลยมองว่าเราอะยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะถ้าบางคู่ได้มีการห่างกันไปนะคะมันเหมือนตัวเขาอะไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไงอะเขาก็ยังอยากจะเก็บเราเอาไว้ในสถานะเพื่อนก็ยังดีนะคะ และมินคิดว่าตัวเขาเองอะถึงพยายามจะถอยออกจากเราพยายามจะไม่สนใจแล้วหรืออะไรก็ตามอะค่ะสุดท้ายอะตัวเขาก็ต้องเป็นฝ่ายที่กลับมา take action ในการแสดงความรักอะไรบางอย่างกับเราอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ใบที่1ไม่ได้น่ากังวลคราวนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วคุณรู้สึกว่าเขาสำคัญไหม ถ้าเกิดว่าจริงๆนะมิ้งมองแบบกลับกันเลยนะตัวเราเองนะคะ มิ้งว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ปักใจกับเขาอะ 100% เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะเช่นเราอาจจะอยากลองไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆบวกกับตัวเราเองในช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะมีช้อยมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นในการกลับมานะคะของเขาคนนี้มันอาจจะทำให้เรารู้สึกงงๆแล้วก็สับสนแต่ด้วย เราแบบรู้สึกดีกับเขาอะ มันเหมือนกับ ไม่ว่ายังไงเราก็ยังมองว่าเขาก็ยังเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาเราอยู่ดีหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะไม่เหมือนเราอยากจะไปเริ่มต้นใหม่อะ เราอยากที่จะมองหาคนอื่นๆหรือว่าลองดูว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาในช่วงนี้น่าสนใจไหมแต่ไม่วายสุดท้ายค่ะเหมือนกับเราก็ยังผูกพันอยู่กับเขาคนนี้เราก็ยังอยากจะมีเขาคนนี้นะคะแม้ว่าบางครั้งเราเองอาจจะอ่านใจเขาไม่ค่อยออกว่าเขาคิดอะไรกันแน่รู้สึกอะไรกันแน่อะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมมิกลับรู้สึกว่าเขาเห็นความสำคัญของเรามากกว่าที่เราเห็นความสำคัญของเขาด้วยซ้ำไปนะคะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ ชึบ นี่เพิ่งเปิดไพ่ จากกล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะเป็นราศีอะไร ราศีพิจิกราศีสิงห์นะคะ ราศีกุมค่ะแล้วก็ราศีมีนค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์ในช่วงนี้ระหว่างเรากับเขานะคะเป็นอย่างไร ทิศทางความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีรู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์นะคะที่มีในเรื่องของการดูแล การเอาอกเอาใจ เราสองคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายๆกันแบบนั้นก็ได้นะคะเช่นนิสัยบางอย่างคล้ายกันความชอบบางอย่างคล้ายกัน จุดนี้เลยมักจะดึงดูดทำให้เราต้องวนกลับมาเจอกันในหลายๆ ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นในบางคู่ถ้าแบบเป็นคนคุยเป็นเพื่อนกันหายไปช่วงนึงสักพักก็จะวนกลับมานะคะเพราะว่าสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักที่มันคล้ายกันตรงนี้ได้นะคะหรือสำหรับคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นช่วงระยะเวลาที่มีในเรื่องของการที่พยายามจะเอาใจใส่ดูแล take care นะคะเหมือนกับเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะดูมีความหวานนะในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันทิศทางความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นเหมือนกับรักที่ดูต่างวัยก็ได้นะคะบางคนก็คืออายุนะคะที่อาจจะคนนึงดูเด็กกว่ามากคนนึงจะดูเป็นแบบผู้ใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้อายุมากกว่าหรือด้วยบุคลิกก็ได้ถ้าอายุเท่ากันคนนึงอ่ะจะมีความคิดนิสัยบางอย่างที่ดูเป็นเด็กๆนะคะบางครั้งก็ดูน่ารักขี้อ้อนนะคะดูเอาใจแต่ก็เอาแต่ใจด้วยนะคะส่วนอีกคนนึงนะคะจะมีพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะก็จะเป็นสภาวะที่ดูแบบว่ามีความนิ่งมีความมั่นคงทำอะไรด้วยตรรกะเหตุผลไม่ค่อยใช้อารมณ์สักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะดูค่อนข้างมีความดุนิดนึงแบบนั้นได้ด้วยนะคะแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะมีการแบบช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกัน support ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ต้องบอกว่าแม้ว่าเราสองคนจะมีความชอบบางอย่างที่ดูจะคล้ายกันนะคะแต่ก็อาจจะด้วยความแตกต่างในเรื่องของคนนึงดูเป็นผู้ใหญ่คนนึงดูเป็นเด็กความคิดทัศนคติก็ต่างกันค่ะบางทีมันก็อาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้บ้างแล้วก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ข้อดีก็คือพอเหมือนเราจะทะเลาะกันและเหมือนเราจะหยุมหัวกันนะแต่สุดท้ายค่ะเราจะพยายามเปิดใจรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายและมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เช่นเขาเคยเป็นคนแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบเลยเราทะเลาะกันแล้วสักพักนะคะก็คุยกันว่าเพราะอะไรทำไมถึงคิดอย่างนี้รู้สึกแบบนี้แล้วอีกฝ่ายก็อาจจะมีการปรับตัวอะไรประมาณนี้ได้นะคะแบบเราก็ปรับตัวเขาก็ปรับตัวในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะและอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขายังเห็นความสำคัญของเราไหมนะคะ อาจจะด้วยช่วงนี้คุณสองคนอาจจะห่างๆกันไปนะคะอาจจะห่างกันเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเดินทางบ่อยเป็นรักทางไกลนะคะหรือบางครั้งเนี่ยมันเป็นการห่างเพราะอาจจะแบบมันเป็นข้อตกลงบางอย่างก็ได้นะบางคนแบบว่าลดสถานะลงละกันหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่นะคะในขณะเดียวกันเราเองก็อาจจะรู้สึกว่า มันก็ยังมีความกระตือรือร้นที่จะรักษากันไว้อะแต่มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีเวลาให้กันมากเหมือนเดิมหรือ ไม่ได้สามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันมีระยะห่างเกิดขึ้นค่ะแต่มันก็ยังมีความยื้อๆดึงๆยังมีการประคับประคองไปอะไรแบบเนี้ยมันเลยอาจจะทำให้เราก็เลยรู้สึกไม่ได้มั่นใจเนาะว่าเอ๊ะ สุดท้ายเนี่ยเรายังสำคัญสำหรับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะขอดูหน่อยว่า เขาคิดว่าเรายังสำคัญสำหรับเขาเหมือนเดิมไหม ต้องบอกว่าด้วยนะตอนนี้มีรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราอะค่ะบางทีมันก็แอบมีความอีลุงตุงนางหรือว่ามีปัญหาค่อนข้างมากนะซึ่งเขาเองก็คิดไม่ตกเลยทีเดียวนะคะอีกทั้งในช่วงระยะเวลาเนี้ยมีรู้สึกว่า เขาอะเหมือนผิดหวังหรือเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกจุกไปเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทั้งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะกับสิ่งสิ่งนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดซะหน่อยอะแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรค่ะเขาถึงได้รู้สึกเหมือนกับเอ๊ะเขาทำอะไรที่มันไม่ดีต่อเราไหมแล้วเรายังคงดีกับเขาอยู่อะไรประมาณนี้ได้อะ อ่ะ เขาสำคัญเรายังสำคัญสำหรับเขาไหมนะคะโอ้ไพ่ The Empress ขึ้นนะคะไม่ได้น่ากังวลเลยยังไงสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังคือที่หนึ่งเนาะเราก็ยังเป็น number one ในใจเขาเป็นคนที่เขารู้สึกดีแล้วก็ยังอยากที่เหมือนทำอะไรเพื่อเรายอมเพื่อเราอะไรประมาณนี้ได้นะคะ มีรู้สึกว่าก่อนหน้านี้หรือในช่วงเร็วๆนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่เพราะว่าเราดีกับเขาอะ เราใจดีกับเขาแต่ในขณะความใจดีคือเราไม่ได้เสียเปรียบนะแต่เหมือนเราอาจจะ ทำอะไรเพื่อเขาสักอย่างอะแล้วเขาเหมือนกับรู้สึก จุกกับความดีที่เราทำให้หรืออะไรประมาณนี้ได้อะ เพราะอาจจะด้วยตัวเขา มีว่าตัวเขาน่าจะเผลอทำอะไรที่ดูไม่น่ารักสำหรับเรา แบบว่า ทำอะไรแบบ กวนๆทำอะไรเหมือนแบบแกล้งเราหรือแบบคอมเมนต์เราหรืออะไรประมาณนี้หรือทำอะไรในเชิงที่ไม่คิดให้ดีก่อนแล้วก็รู้ว่าตัวเองอาจจะเผลอทำอะไรที่มันไม่ได้ถูกต้องมากนักแม้จะไม่ได้ผิดขนาดนั้นน่ะแต่เขารู้สึกว่าเราก็ดูไม่ถือสาเขาเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันอาจจะทำให้เขาค่อนข้างจะแบบรู้สึกแย่กับตัวเองแบบนั้นก็ได้เนาะ แต่ในเรื่องของความสำคัญนะคะมี Empress ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น mink มองว่าเขารู้สึกว่ายังไงเราก็ยังเป็นคนที่เขาจะยอมให้เป็นคนที่เขายังรู้สึกดีประทับใจและเขาก็ยังอยากจะทำดีกับเราอยู่เรื่อยๆนะหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเพียงแต่ว่า เขารู้สึกว่า เราเอาจริงๆเราไม่ได้แบบเป็นคนที่ดูแบบใสๆเรียบร้อยน่ารักในสายตาเขานะเขารู้สึกว่าเราเป็นคนฉลาด เราเป็นคนที่มีชั้นเชิงเป็นคนที่มีเทคนิคแพรวๆอะไรต่างๆนะคะแล้วเราเองก็ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาค่อนข้างมากอะไรแบบนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดานะเขาจะมาทำตัวอะไรที่มันไม่โอเคกับเราอย่าคิดว่าเราดูไม่ออกนะคะเราดูออกแน่ๆนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะเป็นราศีกรกฎค่ะราศีกุมนะคะราศีกันราศีเมถุนราศีสิงห์ค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนด้วยเนาะแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะคะเรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของความรักมีรู้สึกว่าในช่วงนี้มันเหมือนเรามีในเรื่องของความเครียดความกังวลบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับนอนไม่หลับแบบนั้นก็ได้เหมือนเราอยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างอะค่ะแต่ อาจจะด้วยแบบจังหวะโอกาสมันไม่เอื้อหรือบางครั้งด้วยความที่ตัวเราเองก็มีฟอร์มมีอีโก้อะไรประมาณนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่าจะพูดอะไรแต่ละทีค่ะมันพูดแบบเต็มที่ไม่ได้อะมันต้องคิดแล้วคิดอีกหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะในขณะที่ตัวเราเองเนี่ยมันก็จะมีสภาวะที่แอบมีความอึดอัดอะไรบางอย่างนะคะเช่นเราอยากจะสื่ออารมณ์ในเชิงของความรักความรู้สึกดีแต่ อาจจะเป็นความคิดตัวเราเองก็ได้นะที่รู้สึกว่าไม่เอาไม่ควรจะแบบบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกว่าเรารักเขาแค่ไหนรู้สึกดีกับเขาแค่ไหนไม่อยากพูดดีกว่านะคะแต่เราอาจจะไปในทางของการที่แสดงออกนะคะ ในเชิงของการแสดงออกอะที่ดูเหมือนแบบ อยากอยู่ใกล้ๆนะ อยากจะใช้เวลาด้วยนะหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะแต่ว่าไม่แสดงออกเยอะสักเท่าไหร่นะ แล้วก็บางคนนะอาจจะติดอยู่ใน friend zone ด้วยนะคะแบบความสัมพันธ์ที่มีโอกาสได้คุยได้อยู่ใกล้อะแต่ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในความสัมพันธ์นี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า mink บอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้เชิงเป็นปัญหาแต่ว่า มันเหมือนเราเองอ่ะค่อนข้างจะพยายามทุ่มเทแล้วก็จริงจังมากๆในความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเองก็จะคาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักในวันหนึ่งนะคะ เราหวังว่าเขาจะเข้าใจเราเขาจะเทคแคร์เรา เขาจะแบบเหมือนกับพร้อมปรับตัวไปด้วยกันกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ บางคนเป็นรักที่ดูค่อนข้างมีความแตกต่างด้วยนะแบบคนนึงจะดูแบบ แบบมีนิสัยแบบเป็นเด็กๆหน่อยนะคะ อีกคนนึงก็อาจจะดูเป็นคนที่แบบโตกว่าอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็มักจะแบบแพ้ทางกันอยู่ตลอดนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้ว เขายังเห็นว่าเราสำคัญอยู่ไหม เขายังเห็นว่าเราสำคัญอยู่ไหม มีมองว่าในคู่ของเรานะ ดูเหมือนจะมีเรื่องที่ทำให้ขัดใจกันอยู่ตลอดเลย เดี๋ยวตีกัน เดี๋ยวเถียงกัน เดี๋ยวไม่ยอมกันนะคะ เหมือนทั้งคู่ไม่ค่อยจะอยู่ฝั่งเดียวกันสักเท่าไหร่อะ ไม่ค่อยมีความเป็นทีมเวิร์กนะ แต่ในขณะเดียวกันต่อให้เราจะเถียงกัน จะไม่เข้าใจกันอย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ยังมีในเรื่องของความช่วยเหลือ มันก็ยังมีในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ยังรักเราอยู่มากนะคะ แม้ว่าในบางครั้งเนี่ยการแสดงความรักของเขาว่ามันอาจจะดูเนิบๆนิ่งๆ หรือบางครั้งการแสดงออกความรักของเขาคือการเปย์เงินก็ตามอะไรแบบเนี้ย มีได้มองว่าจริงๆอะเขามองว่าเราก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขา เป็นคนที่มีอิทธิพลในความรู้สึกของเขา เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ แบบว่ามันทะเลาะกันบ่อยเถียงกันบ่อยขนาดนี้แล้วทำไมเขาจะยังต้องช่วยต้องใส่ใจต้องแคร์เราขนาดนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เราเนี่ยสำคัญอย่างไรต่อเขาบ้างนะคะ คืออาจจะด้วยเขารู้สึกว่ากังวลเรื่องของเราเยอะ เพราะเขาอาจจะมองว่าช่วงนี้ตัวเรามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะหรือด้วยนิสัยของเราบางอย่างนะที่ทำอะไรดูไม่ค่อยระมัดระวัง ไม่ค่อยละเอียดรอบคอบจุดนี้มันทำให้เขาก็เลยค่อนข้างจะกังวลนะคะ แบบเป็นห่วงเราเยอะหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วตัวเขาเองในบางครั้งเนี่ย ต่อให้เขาจะทำตัวเหมือนชิลๆดูเหมือนจะแบบไม่ได้อะไรกับเราสักเท่าไหร่นะ แต่ที่จริงอะเขาแอบมองแอบดูเราอยู่ห่างๆตลอดอะว่าเราจะโอเคไหมเราจะไปไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวเขาเองอะก็เลยเหมือนพยายามจะ take action อะไรบางอย่างนะ แต่การ take action ของเขาถ้าเราสองคนน่ะยังไม่ได้เป็นคนรักแบบจริงๆ ยังไม่มีสถานะอะไรที่ชัดเจนหรือผูกมัด ตัวเขาก็อาจจะไม่กล้า take action อะไรเยอะมาก เพราะเขารู้สึกว่าเราเองก็ไม่ใช่คนที่จะให้ใครเข้ามาล้ำเส้นได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ และด้วยบุคลิกของเรานะคะ เป็นคนนิ่งๆอะไรแบบนี้ แบบทำอะไรอืดๆช้าๆนะคะ ตัวเขาก็อาจจะแบบ ถึงเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนหรือจะทำอะไรเพื่อเรานะคะ สุดท้ายมันก็จะไปติดแหงกอยู่ที่เราว่าเราจะเอาหรือเราจะไม่เอา หรือเราจะลุยหรือจะไม่ลุยหรือจะยังไงหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ คราวนี้นะคะบทสรุปในความสัมพันธ์นะคะ มีรู้สึกว่า ทิศทางความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีในเรื่องของการที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันยังอยากเจอกันยังอยากจะคุยกันนะคะแต่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะเพราะถ้าเราเผลอไปพูดอะไรผิดนะคะหรือเราเคยไปโกหกอะไรไว้แล้วเราเผลอพูดหลุดความจริงอะไรออกมาสักพักเราจะงานเข้าเองนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารนิดนึงนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะสำหรับใครที่มี Instagram หรือ IG นะคะสามารถไปติดตามminkได้จะมีดูดวงรายเดือนรายสัปดาห์นะคะดูดวงแบบธาตุpick a card นะคะหรือโปรโมชั่นต่างๆสามารถไปเล่นกันได้เลยนะคะราศีนะคะที่อาจจะแบบว่าเจอเรื่องราวตรงนี้ได้แบบจังๆเลยนะคะคือราศีพิจิกตุลเมษราศีกรกฎค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบสุดท้ายใบที่4นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในความสัมพันธ์นี้เรายังสำคัญสำหรับเขาอยู่ไหมนะคะขอดูสถานการณ์ภาพรวมในช่วงนี้หน่อยนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ค่ะเป็นช่วงที่ทำงานหนักมากนะ เป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบมีการจัดการวางแผนระบบหลายๆอย่างในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่มีอะไรที่ง่ายเลยนะคะมีแต่เรื่องยากๆทั้งนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่อาจจะทำให้ มีในเรื่องของการเติบโตความก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้มีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ส่งผลต่อภาวะในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินได้นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าคนนึงอะค่ะจะเป็นคนที่แบบโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะแต่ในขณะเดียวกันอีกคนนึงอะค่ะจะออกแนวว่าเป็นเหมือนพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ของความสบายใจคอยปลอบประโลมคอยให้กำลังใจคอยให้แบบการแสดงความรักความห่วงใยหรือการ support ต่างๆนะคะก็เลยอาจจะทำให้อีกคนนึงสามารถที่จะแบบว่าไปทำงานไปเรียนได้อย่างเต็มที่เพราะรู้สึกว่าอีกฝ่ายนะมีในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นนะคะเหมือนกับปรับตัวไปด้วยกันเพื่อที่จะได้แบบช่วยผลักดันกันไปอะไรประมาณนี้ได้ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ คราวนี้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็คือคนที่เคยเป็นกำลังใจให้มาตลอดคนที่อยู่ข้างๆคนที่คอย support สิ่งต่างๆนะคะวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนไปนะคะเช่นนะคะเริ่มแบบกับแทนที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นฝ่ายยอมตลอดคราวนี้ก็เริ่มไม่ค่อยยอมเท่าไหร่แล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการพูดแบบตรงๆด้วยนะว่าเอ้ยในความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนอย่างเงี้ยบางที มันเหมือน feel เพื่อนอะคือบางคนถ้าคบกันอะแต่มันก็เขาอาจจะรู้สึกหรือเราก็ได้นะที่จะรู้สึกว่า มันเหมือนเพื่อนอะมันดูแบบไม่ได้มีจะ moment หวานอะไรเลยอะไรประมาณนี้คนหวานอะมีแค่คนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย strength เนี่ยมีแค่หวานอยู่คนเดียวเอาอกเอาใจใส่ใจ take care แต่อีกคนนึงอะค่ะดูแข็งมาก เอาแต่งานเอาแต่เงินหรืออะไรประมาณเนี้ยกลายเป็นว่าคนที่รู้สึกว่าฉันต้องเป็นฝ่ายยอมแล้วก็โอ๋มาตลอดนะคะรู้สึกว่าจะไม่เอาแล้วนะจะกลับมารักตัวเองแล้วฉันจะไปทำตัวเองให้ดูดีให้ดูสวยนะคะแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินของตัวเองด้วยแล้วก็อาจจะทำให้ในช่วงนี้นะคะคนที่คอยโอ๋อ่ะเป็นคนที่พูดออกมาแบบตรงๆอ่ะว่าเอ้ยรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างเราถึงคบกันไปอ่ะมันก็ feel เพื่อนอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ยก็คือเหมือนกับบอกในเชิงว่าฉันก็เริ่มรู้สึกเหมือนเธอจะเป็นแค่เพื่อนไปแล้วนะอะไรแบบเนี้ยส่วนบางคนนะคะที่อาจจะเป็นคนคุยอ่ะ ก็อาจจะมีการพูดในเชิงว่าโอเคงั้นเราก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปก่อนละกันอะไรแบบนี้ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าอยากไปต่อต้องมีในเรื่องของการปรับตัวแล้วนะคะเช่นคนที่เคยแข็งมากๆไม่เคยสนใจอะไรเลยนะคะวันนี้นะคะก็ต้องกลับมาดูแลเอาอกเอาใจมีเวลาให้ใส่ใจหรือออกไปกินไปเที่ยวไปเจออะไรกันนอกบ้านบ้างหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อที่จะได้รักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อมันเหมือนณตอนนี้คล้ายๆว่าอำนาจมันกำลังเปลี่ยนขั้วอะไรประมาณนี้จากคนที่เคยแบบว่าถือไพ่เหนือกว่าอยากทำอะไรก็ทำอีกคนนึงคอย support วันนี้มันเริ่มสลับกันแล้วคนที่ support กลายเป็นคนที่แบบไม่เอาแล้วฉันจะทุ่มเทกับตัวเองดีกว่าคุ้มกว่าแล้วคนที่เคยได้รับมาตลอดก็ต้องเป็นฝ่ายที่คอยแบบมาเอาอกเอาใจใส่ใจดูแล take care แล้วก็มีเวลาให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้ขอดูว่าแล้วนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้เรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาไหม เรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่ไหมนะคะ mink มองว่าจริงๆอ่ะเราก็ยังเป็นคนสำคัญนะดูจากสิ่งที่เขาพยายามพูดกับเรานะคะว่าเอ้ยเขาแคร์นะเขาใส่ใจนะแล้วก็การกระทำบางอย่างของเขาอะค่ะที่มันยังสื่อว่าเรายังสำคัญเขายังพร้อมที่จะจริงจังทุ่มเทพยายามจะเต็มที่ในความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้แล้วก็อาจจะหมายถึงการพยายามที่จะแสดงความอ่อนโยนความน่ารักความสดใสในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมีรู้สึกว่าจริงๆอ่ะทั้งคู่แบบมีเสน่ห์ทั้งคู่ด้วยนะ เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ทั้งคู่นะคะ แต่นะถ้าเกิดว่ามันต้องห่างกันไปจริงๆอ่ะก็อาจจะอยู่ในจุดนี้ที่รู้สึกแบบว่าค่อนข้างจะกังวลทำใจได้ยากนะคะ เพราะว่ากลัวจะมีในเรื่องของบุคคลที่3มีช้อยตัวเลือกทางเลือกอื่นน่ะแทรกเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนั้นได้นะคะ แล้วมันก็อารมณ์เหมือนคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่นะ แต่เอาจริงๆไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆ แต่ทั้งคู่นะคะ ก็อาจจะกังวลน่ะว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะจะมีคนอื่นเข้ามาไหมหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันอาจจะกลายเป็นการแบบหึงหวงความรู้สึกของการไม่พอใจในเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแบบยังเป็นคนสำคัญไหม มิ้งมองว่าเราก็ยังเป็นคนสำคัญนั่นแหละ มันเลยทำให้ตัวเขายังมีความยึดติดยังมีความแคร์สนใจ แล้วก็กลัวเราจะไปมีคนอื่นแบบนั้นได้ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทิศทางหลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ mink มองว่าหลังจากนี้มันอาจจะยังมีความแบบคลุมเครือในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่บ้างว่าเอ๊ะสรุปจะยังไงเธอคิดยังไงเธอรู้สึกอะไรยังไงกันแน่บางทีมีอะไรก็ไม่พูดไม่บอกอะไรประมาณนี้ได้ค่ะแต่ว่าความกังวลใจหรือความอ่อนไหวความกลัวบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักมีคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นไม่นานนะคะหลังจากนี้มันอาจจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งการเปลี่ยนในที่นี้มันอาจจะเป็นลักษณะที่ มีใครสักคนน่ะไม่เราก็เขาเหมือนวางแผนทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้ mink คิดว่าอาจจะเป็นเราด้วย เหมือนเราอ่ะจะไม่อยากอยู่ในจุดที่มันคลุมเครือ และเดี๋ยวเราจะหาวิธีการในการทำอะไรบางอย่างหรือไปพูดอะไรบางอย่างกับเขาคนนั้นในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้เขาลองตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้ค่ะโอเคก็เรียบร้อยนะคะในส่วนของคำทำนายนะคะทั้ง4ใบนั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะได้รับอิทธิพลเยอะๆนั่นเองนะคะราศีมังกรนะคะราศีกรกฎค่ะราศีเมษค่ะแล้วก็ราศีกุมค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ